คราวนี้มาสู่ช่วงถึงช่วงที่สองของรายการนะครับ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับเรียกว่าเป็นนักเทคนิคของ Maybank กิมเองวันนี้แนะนำมาสองตัวเช่นเดิมนะครับนั่นคือตัวแรก ไอ อาร์ พี ซี รูปแบบของกราฟและคุณอภิสิทธิ์บอกคุณอภิวัฒน์นะครับเรียกว่ามองมองว่าฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับให้แนวรับที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์นะแนวรับอยู่ที่ สี่บาทสี่ สตางค์สำหรับแนวต้านของ ไอ อาร์ พี ซี อยู่ที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ครับแนวต้านไปอยู่ที่ สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ ไอ อาร์ พี ซี ปิดที่ สี่บาทสิบสี่ สตางค์เพิ่มขึ้น สี่ สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มาสู่สวิงตัวที่สองนะครับเอ้ยเทคนิคแซบถูกแซบตัวที่สองนะครับคุณอภิวัฒน์ให้มาคือตัวของสวัสด์นะครับเรียกว่ามองกรอบของเทคนิคแล้วคุณอภิวัฒน์มองดูบอกว่าโอ้โห sideway up นะครับเรียกว่าให้แนวรับที่ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าสตางค์แนวรับไปอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทสำหรับแนวต้านของสวัสด์อยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาทนะแนวแนวต้านไปอยู่ที่แปดสิบบาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ ศรีสวัสดิ์เองปิดที่เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ลดลงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือช่วงที่สองของรายการช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บ